Ask like how many households of the total have actually opted to have, because you mentioned also there are three more who add on,
Yes.
um, and the ones who are not participating,
Yeah.
they must have their reasons why not.
Yes. อันนี้ต้องถามทางคณะกรรมการกลุ่มครับพอดีท่านทูตถามว่า ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของผู้ที่มาเป็นสมาชิก แล้วก็ครัวเรือนที่ยังไม่เป็นสมาชิกเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นี่คำถามข้อข้อที่หนึ่งอ่ะตรงตรงนี้ก่อน
โดยประมาณโดยประมาณ
ประมาณ
ว่าจำนวนจำนวนก่อนครับ โดยประมาณไม่ต้องเป๊ะ
โดยโดยประมาณใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตอนนี้โดยประมาณอ่าสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มประมาณ ตอนนี้ก็มีอ่าถ้าว่ารวมเมื่อวานด้วยเนาะเมื่อวานก็มีหกสิบสองระบบ
Hmm.
หกสิบสองระบบถ้าพูดถึงในในในหมู่บ้านนี้ก็ก็เกินครึ่งแล้วค่ะ เกินครึ่งแล้ว ตอนนี้มาเป็นสมาชิกของเราเกินครึ่งแล้วอ่าถึงทีนี้ก็เอ่อมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มจะเพิ่มอีกในในข้างหน้าจะเพิ่มอีก
So around fifty percent of the households have a system. แล้วก็คำถามที่สองคือเอ่อตัวคนที่ยังไม่เข้าเนี่ยเขาตัดสินใจยังไงอยู่ว่าทำไมถึงยังไม่เข้า หรือมีปัจจัยการตัดสินใจยังไงอ่าหรืออยากเข้าแต่ยังรอหรืออะไร
ก็ก็อ่าคนที่ยังไม่เข้าคือคือยังตัดสินใจไม่ได้คือหนึ่งอ่าตอนนี้ยังมีอ่าไฟของหมู่บ้านเป็นเป็นเครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟเขายังใช้ตัวนั้นอยู่
อืม
แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอีกอีกอีกหนึ่งประเด็นก็คือคือคอยดูสมาชิกที่ว่าได้ได้ใช้ไปแล้วว่ายังไงบ้าง
อืม
คือยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจว่า
Mm.
เออดีจริงไหมอะไรประมาณ
อืม
Mm.
นี้คือประมาณนี้ค่ะ
Mm. Mm.
So maybe would would be there's like they're still looking uh, at others as well, and uh, there's also another source which is still diesel uh, generator, which only operates from six p m to around ten thirty p m. So they still have somewhat electricity, and that's why they're still judging um, between the two. แล้วมันมีประเด็นเรื่องของการอยู่ด้วยไหมบางคนอาจจะไม่ค่อยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือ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 ในหมู่บ้านของเรามันมีเอ่ออยู่แบบเขาเรียกยังไงอะสองสองฤดูกาล
อืม
คือคือหน้านี้หน้าหน้าบ้านเราจะเรียกหน้าแล้ง
อืม
อ่ามมรสุมจะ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 ลดลงกว่ากว่าหน้ามรสุมคือจะไปทำงานอีกอีกเกาะหนึ่งคือเกาะหลีเป๊ะคือจะทำงานอยู่นู่นหกเดือน
อืม อืม
ก็เลยพอหน้าหน้าพายุก็จะกลับมาอยู่บ้านคือทำงานไม่ได้
อืม
high season ก็จะกลับไปอยู่นู่นอ่าแล้วก็คือคือคือมีประเด็นนี้ด้วยคือไม่ได้อยู่บ้านหกเดือน
อืม
ก็เลยไม่อยากจะจะติดตั้งอะไรประมาณนี้ค่ะไม่คือไม่อยู่ไม่ได้อยู่ติดกับบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
Yeah, so so some of them during the high season, the tourist high season, they go to Lipe and they're not home for six months. So when they come back, they basically just they, they don't need the system uh, all the time.
คือไม่มีใครดูแลที่บ้าน
Yeah, yeah, no one's home as well.